อ้าวโหย ไหลยาว แล้วไหลยาวไปดิครับผม เว้ย เอาดี เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไหลต่อ อือหือ อย่างที่คิด โอ้โห ไหลขนาดนี้ โอ้โห โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะก็ดูนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม Jack Frost Winter นั่นเองนะครับผมก็มาดูนะฮะทุนหกสิบบาทวันนี้ของเราจะเป็นยังไงนะครับผมก็ ไปดูกันเลยนะครับผมดู let's go นะครับผม มา auto spin ไปสามสิบหมุนนะฮะ จะยังไงสำหรับเกมนี้ วันนี้โบนัสมีหรือเปล่านะครับผมเปิดมาก่อนเลยนะฮะเคด้วยนะครับผมกับ free spin เอาแล้วนะฮะผมว่าแล้วนะ free spin มาตัดอย่างนี้ ไม่น่ามีตัวเชื่อมหรอก มาครับนกฮูกคนดูแล้ววายสองสองช่องนะ เอาอีกโอ้โห เอาอีกครับผมวายเข้ามาอีกคนดู ไหลไปก่อนละกันนะครับผมมาดูโอ้โห หวานเจี๊ยบนะฮะ โคตรโหดโคตรปัง เว้ยเอาอีกแล้วเนี่ยครับผมไหลยาวๆดีครับรออะไรครับผมโอ้โห มาอีกแล้วคนดูนะฮะปิดท้ายกันไปโอ้โห บอกได้คำเดียวนะฮะ สุดยอดนะครับผมมาดูดอกนี้ ไหลเป็นน้ำกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดู สองร้อยหกสิบแปดบาทนะครับผมรางวัล super mega นะครับผม เดี๋ยวผมเพิ่ม bet หน่อยแล้วกันนะฮะจะได้แบบว่าเพิ่มอัตราการจ่ายหน่อยนะฮะจะได้จ่ายเยอะหน่อยนะครับผม มา bet สิบบาทของเรา free spin หนึ่งตัว แล้วยังไง เอาแล้วครับผมตัวที่สองมาได้ลุ้น free game หรือเปล่าโอ้โหตัวเดียวไม่เข้าสภาพ เอาอีกครับผมมาดู แล้วยังไง ฮะ สามสิบสามบาท โอ้โห เอาแล้วนกคู่ผมมาอีกหรือเปล่าสวยเพื่อนสวย เอาสวยเพื่อนสวยแล้วเบ็ดสามสิบด้วยดิท่านผู้ชม รอชมเลยนะฮะ อ้าวหุย ไหลยาว แล้วไหลยาวไปดิครับผม เว้ย เอาดี เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไหลต่ออือหือ อย่างที่คิดโอ้โห ไหลขนาดนี้ โอ้โห โอ้โห เอาละนะฮะ ดอกเดียวเลิกเลย <laughs> บอกเลยคุ้มจัดดอกนี้ อู้ สิบสามคูณสี่ร้อยยี่สิบห้าพันสี่ เน้นๆครับผม กดเบ็ดสามสิบยาวๆเลยแล้วกันนะฮะกำไรแบบโอ้โหเหลือจัดเลย กำไรผมเหลือจัดนะครับผมห้าพันหก โอ้โห แล้วยังไงครับผมนะผู้ชม <laughs> แล้วรอบนี้ยังไงคนดูโอ้โหสวย โอเคครับผมรู้เรื่อง เฮ้ยมา เฮ้ย เอายังไงโอ้โห ตั้งแต่เล่นมา ไหลโคตรดีเลยวันนี้อือหือเอาอีกเท่าไหร่โอ้โหดอกนี้สามพันแปด โอ้ เบ็ดสามสิบรัวๆ โชว์ตึงไปครับผมน่าจะรอบสุดท้ายแล้วแหละนะครับผมไหลครั้งนี้รอบสุดท้ายเลยพอเลยนะครับผมวันนี้แตกหมื่นอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้ <laughs> โคตรคุ้มนะครับผมมาดู อุ้ยดอกนี้จ่ายสามร้อยเองเหรอ ไม่มีตัวแพง แต่ดีที่ยังจ่าย โอ้ย free spin หนึ่งตัวนะครับผม ก็โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะทุนหกสิบบาทได้มา เก้าพันห้าร้อย กว่าบาทเลยนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะฮะสำหรับเกม Jack Frost Winter นะครับผมก็ ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะแล้วก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะเดี๋ยวไปจัดให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดี ครับ